ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วก็คือ
เส้นนี้นะ
การต่อสายไฟไม่ได้ใส่เทปละลายนะครับ แล้วก็เกิดความร้อนทำให้ช็อต ทำให้ช็อตจนกรอบ นี่ เหม็นเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝนตกความชื้นมานี่ก็มีโอกาสช็อตคนได้นะเนี่ย ละลายติดกันเลยเห็นไหม อันนี้ไม่ได้ใส่เทปละลายนะครับ ตัวนี้
หญ้าแห้งก็
ตอนแรกนึกว่าเป็นมอเตอร์พัง
เราไม่เท่าไหร่สวนข้างๆ
เราก็เลยลองไล่ระบบดูนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูต้นทางมันมีสีเขียว สีฟ้า สีน้ำตาล แต่ปลายทางมันจะเป็นสี
น้ำตาล
น้ำตาลเทาฟ้า ก็เลยลองหาจุดต่อก็เลยเจอตรงนี้อยู่ใกล้ๆตู้ control เนี่ย เอามอเตอร์มาเสียบที่ Inverter มันหมุนไง ก็เลยงง แต่ก่อนเราใช้แต่แดดมันไฟค่อยๆใช่ไหมมันอาจจะยังไม่ร้อนมาก แต่พอเราใช้ไฟฟ้ามันก็เลยทำให้มัน เราเปิดนานด้วยใช่ไหมล่ะ มันก็เลยดึงกระแสสูง มันก็เลยทำให้เกิด
ตัดต่อไม้เลย
ตัด
ตัดต่อไม้เลย
แต่ทีนี้ เดี๋ยว